ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวหน้าม้าปลอมกันนะคะ หน้าม้าแบบ ซีทรู ใน Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยแบบ สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาท ซึ่งเราได้มาในราคา สิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าบวกค่าจัดส่งแล้วก็เป็นเงินประมาณ สี่สิบเจ็ด บาท อ๋อ ขออภัยในเสียงรถนะคะ เพราะว่ามีคนกำลังขับรถมาทางนี้ แล้วก็จะมารีวิวเพราะว่านักเรียนชายนะคะ ก็คือโรงเรียนเราให้ไว้ผมได้ไม่ยาว เราก็เลยต้องตัด แล้วหน้าม้ามันเหลือแค่นี้ เราก็เลยจะมาลองติดนะคะ ก็คือแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้ขอใส่วิกนะ เพราะว่ามันหัวโปกเกินไป เราไม่ชอบ เราก็เลยจะมาติดให้ดูว่ามันจะโอเคไหมสำหรับราคา สิบเก้า บาท บวกค่าส่งเป็น สี่สิบเจ็ด เออ สรุปราคาไหน เออ ไปดูกันเลย กันเลยนี่ดูนี่ คือมันมีความงอออกไปอ่ะ มันต้องใช้อะไรนะ ที่หนีบผมหนีบไหมไม่รู้อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกิฟต์นะคะ ก็คืออย่างนี้เลย ดูนะ เปิดออกมาแล้วก็ปิดอย่างนี้ เปิดปิดอย่างนี้ ก็ สิบเก้า บาท มันบางอยู่นะ แต่ถ้าอยากได้หนาก็น่าจะราคาแพงกว่านี้เนาะ แต่อันนี้ก็คือ เอาเท่าที่ลาย แล้วก็เปิดคลิปออกก่อนนะคะ เปิดคลิปออกก่อน ก็ซื้อจาก Shopee อันนี้เลย ไปดูนะคะ ใครอยากไปซื้อก็ไปตำกัน แล้วก็จะมาติดเลย ติดแบบ แล้วก็หนีบเอาไว้แล้วก็จัดหน่อยนึง โอเคไหมอ่ะ ว่ามันบางไปนะ เนาะ ไหม เป็นไงบ้างคะ ก็คือใครที่อยากตัดผมหน้าม้าเนาะ สำหรับผู้หญิงเนาะ ก็ไปซื้อหน้าม้าปลอมมาลองติด ถ้าติดแล้วไม่โอเคก็คืออย่าไปตัดมันจะตลก เข้าใจไหม ก็คือนี่ ตลกมากเลยอ่ะ นี่ดูสิ ติดแล้วบางคนเขาก็เบล อันนี้ก็คือเบลอะไรไม่รู้ มันตลกนะ นี่ก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบางนะคะ ก็ ถ้าจะเอาหนาก็น่าจะราคาสูงกว่านี้นะคะ แล้วก็แล้วแต่คนจะตัดสินใจซื้อเนาะ แต่เราก็คือมีงบจำกัดเนาะ ก็คือแบบผมมันก็เริ่มยาวแล้ว แล้วก็อยากลองสั่งมาไว้ แล้วก็มาลองดูว่ามันจะโอเคไหม แล้วก็เลยสั่งมา พอใส่แล้วก็คือ น่าจะได้แค่สั่งแหละ ไม่ได้ใส่หรอก เพราะว่าใส่แล้วมันตลกอ่ะ ใช่ไหม อืม มันตลก แล้วก็ ค่ะมาสรุปกันนะคะ สำหรับหน้าม้า สิบเก้า บาทใน Shopee นะ ก็คือมันก็บางเนาะ ใส่มาแล้วมันก็แบบ อืม ดูตะมุตะมิ แต่ถ้าใครอยากได้หนากว่านี้มันก็มีนะคะ ก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก ก็ลองไปดูได้ใน Shopee Lazada หรือว่าอะไรทั่วไป ก็ราคา สิบเก้า บาทก็คุ้มอยู่เนาะ ก็คือรอ สองสาม วัน ก็ใครจะตัดสินใจซื้อก็ดูรีวิวให้แบบดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนก็ใส่ออกมาแล้วตลกนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะใส่ออกมาแบวเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวแบบหน้าม้าเพียงแค่นี้มันก็ดูแบบ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแต่ว่า ใครที่จะซื้อแล้วใส่ไปโรงเรียนหรือว่าใส่ไปแบบ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะว่ามันจะโป๊ะหรือจะแบบจะเนียนไหมก็ ยังเดี๋ยวยังไม่เคยลองใส่ไปแบบข้างนอกเนาะก็คือใส่อยู่แค่ในบ้าน แล้วก็จะแค่นี้นะคะก็ <laughs> พูดอะไรอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe ให้ด้วยสำหรับหน้าม้าเนอๆของเรานะคะก็คือนี่นี่นี่ ถอดออกก็อีกเป็นอีกลุคนึงเลยเนาะก็ไปแล้วบ๊ายบาย